สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันสบายๆของเราสามคนมาเจอกัน เราก็เลยจะมีเพลงสบายๆให้เพื่อนฟัง ชื่อเพลงว่ากำลังใจของวงโฮปนะคะ ฟังดูนะคะ แล้วก็เบิกบานใจตามนะคะ สบายสบาย
ฟังแบบสบายสบาย
คนฟังไม่สบาย คน ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใครปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ
จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอประทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผากตบมือให้ตัวเองนะคะร้องรอด
เป็นไงคะ สบายสบายนะคะ
ไม่สบายเลยไม่สบายเลย
นะ
ไม่สบายเลย
มีแทรก
แซวหน่อยนะคะ
เดินผ่านหน้ากล้องหน่อย เดินผ่านหน้ากล้อง